มาจ้ะ เพิ่งกลับมาจากไปสังสรรค์มา <laughs> เพิ่นก็เลยให้มาอีกผู้ละซอง <laughs> มาเบิ่งว่าสิเป็นอิหยังข้างใน เป็น <coughs> ของแผนกสันทนาการกับของ เขาเอิ้นว่าหยังอะ คิดว่าน่าจะเป็น Rote Kreuz ที่แบบสำหรับคนเฮ็ดงานที่ว่า ของพยาบาล น่าจะเอิ้นว่าของพยาบาล เพราะว่าเหมือนแบบสันทนาการเขาก็จะเฮ็ดร่วมกันกับอยู่หม้องเฮ็ดงานเป็นแผนกใหญ่ อันนี้เป็นแกะของแผนกเจ้าของก่อน <laughs> เขียนว่า für euch เขียน OY บ่เขียน AOY เขียน O เขียน O แล้วก็เขียน Y อ้อย ภาษาเยอรมันเขียนอ้อย เขียน O OY มาแกะเบิ่งว่าเพิ่นสิเขียนว่าหยังแหน่ โอ้ย การ์ดงามนะ ส่วนมากเพิ่นจะให้การ์ด แล้วก็เขียนแบบ เขียนอวยพร ในนี้บ่มีหยังละ ซองเปล่า มาเบิ่งว่าเป็นอิหยัง โอ้ย รับทรัพย์อีกแล้วจ้า รับทรัพย์อีกแล้วจ้าทุกคน โอ้ย รับทรัพย์อีกแล้ว น่ารักมาก น่ารักมากจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ Danke schön 25 ยูโรนะจ๊ะทุกคน <laughs> รับทรัพย์แต่ มื้อนี้รับทรัพย์แต่เช้าเลย <coughs> มาเบิ่งอันที่สองจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นของหัวหน้าแผนกใหญ่ ที่เพิ่นเฮ็ดงานเป็น คือสำหรับทุกคนน่ะนะ แบบเด็กฝึกงานเพิ่นก็น่าจะให้ แกะเบิ่งก่อน ซองสีเหลืองเขานี่มื้อนี้ เหลืองคือแดดอะ คือแกะยากแท้ล่ะ ได้แล้ว นี่จ้ะ เขียนว่า Danke ก็คือขอบคุณ แล้วเพิ่นก็ให้ช็อกโกแลตมากล่องหนึ่ง โอ้ย หญิง 50 ยูโรจ้า มื้อนี้รับทรัพย์แต่เช้าเลย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ แม่นอีหลี เขียนว่า DRK Seniorenzentrum ก็คือเป็น ของ บ้านพักคนชราอยู่นี่ เขาบ่ให้เอิ้นว่า Altenheim เขาให้เอิ้นว่า Seniorenzentrum เพราะว่ามันบ่ได้มีแค่ผู้เฒ่าที่อยู่ในหั้น แบบคนที่เฒ่า เพิ่นก็เลยให้เอิ้นว่า Seniorenzentrum เพราะว่าแบบเป็นคน บ่ได้มีแค่แบบอายุ สมมุติว่าบ่ได้มีแค่ 80 ปี แต่ว่าแบบไล่เลี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยเขียนมา อ๋อ ขอบคุณหลายๆ อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาละจ้า มื้อนี้รับทรัพย์แต่เช้า ช็อกโกแลตกล่องหนึ่ง แกะให้เบิ่งก็ได้ ช็อกโกแลตข้างใน ช็อกโกแลตข้างในก็แซ่บอยู่นะ ยี่ห้อเนี่ย มันเป็นรูป เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งว่ามันเป็นอิหยัง แกะยากซะละ ติดอันนั้นมาอย่างดี นี่ข้างหน้าเขียนว่า Danke schön ก็คือขอบคุณ ก็มาลองซิม นี่จ้า เดี๋ยวแกะก่อน อยู่นี่แบบมาแรกๆ ก็กินอยู่ช็อกโกแลต แต่พอแบบมาอยู่โดนๆ แล้ว โอ้ บ่ไหว มันแบบ มันเลี่ยน แบบเลี่ยนไปเลยอะ กินแบบ ข้างในต้องแกะอีกชั้นหนึ่ง นี่จ้า มาอยู่พี้บ่อึดช็อกโกแลตกินเด้ ได้กินอยู่เรื่อยอยู่ เป็นรูปดอกไม้น่ารักมาก เห็นบ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เป็นรูปดอก เป็นแบบ เป็นคำอะ เป็นคำ เป็นคำพอดีอะ บ่แน่ใจว่าจะเห็นบ่ กล้องมันบ่โฟกัส ทุกคน กล้องมันบ่โฟกัส กล้องมันบ่โฟกัส นี่ โฟกัสแล้ว เห็นบ่ แซ่บนะ เป็นรูปดอกไม้ แต่ว่า ฮ้อน จับแล้วละลาย นี่ไง น่ารัก เป็นรูปดอกไม้ มักดอกไม้ มักจั่งใดได้จั่งซั้นว่าซั้น เพิ่นว่า ได้จั่งซั้นอีหลี แต่ช็อกโกแลตยังได้เป็นรูปดอกไม้ <laughs> ก็ขอบคุณ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิฟังภาษาบ้านเราบ่รู้เรื่อง แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ ก็คือว่ามาฝึกงานเราก็แบบ เราก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็คือเป็นค่าตอบแทน ถ้าได้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ก็แล้วไป ก็ขอบคุณหลายๆ ไปกินข้าวมาก็โอเค เสียดายแบบถ่ายบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในหม่องเฮ็ดงาน ทุกคนก็แฮปปี้ กิน เฮ็ดปอเปี๊ยะไปกับน้ำจิ้ม แล้วก็ไปก็เบิดประมาณ 60 อัน แบ่งไปให้ทุกแผนก <laughs> มื้อนี้ผู้ใดมาผู้นั้นก็ได้กิน <laughs> ผู้ใดบ่มาก็ต้องขอโทษหลายๆ เพราะว่าลางคนเพิ่นบ่ได้มาแบบซุมื้อจั่งซี้แหม เขาเจ้าเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ เขาเจ้าก็สิมาแบบเว้นอาทิตย์แหน่ หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์ ลางคนก็เฮ็ดงานแค่แบบ ก็แล้วแต่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหม แล้วแต่ว่ามื้อนี้ผู้ใดสิมา ผู้ใดมาผู้นั้นก็ได้กิน ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งทุกๆคน ก็ไปเฮ็ดงานก็ถือว่ามันมีความสุข ตอนฝึกงานมันยังบ่เครียด มันก็ยังมีความสุข ถือว่าเว้าได้ว่ามีความสุข บ่เครียด ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ ขอบคุณทุกอย่าง ทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคนที่แบบให้กำลังใจ คอยซัพพอร์ต แล้วก็แบบหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันถือว่าบุญวาสนาพร้อม <laughs> ตอนนี้เนี่ยถือว่ายังมีบุญมีวาสนาอยู่ มี เขาเอิ้นว่าหยังอะ ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพง ก็ถือว่ายังมีความสุขดี ถ้าเว้าเป็นภาษาเยอรมันก็ Ich habe immer, immer Glück ก็คือฉันมีแต่ความโชคดี ไปไสก็ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ <laughs> มีแต่ผู้ฮักผู้แพงก็ไคอยู่ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ มื้อนี้สวัสดีจ้า